ได้ครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า อารมณ์อารมณ์แทบ แทบไม่ต่างจากเขาค้อนะอากาศนี่แบบใช้ได้เลย
เดินบอกว่าไปนอนไหมล่ะ
เออ โอ้โห แรงนะเนี่ย S พันเนี่ย สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอ้ายแบงค์ STORY นะครับผม วันนี้เราก็มีทริปนะครับผมทริปทริปนี้ทริปออกสามคันใช่ไหมวันนี้พี่ Nope. พี่โอพี่โอ S พันบัวใหญ่นะครับนี่ แล้วก็น้องเวฟ ซี อาร์ หกห้าศูนย์นะครับวันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะ ไป ไป ชัยภูมิ ชัยภูมินะครับผมมอหินขาวนะครับสามสามเสือ คนอื่นไม่ค่อยว่างกันอยู่ดีๆทริปอะไรนะ นัดกันชั่วโมงเดียวออกมาเลยไปเลย <laughs> เออไม่บอกไม่กล่าวโคตรเร็ว
ไม่บอกไม่กล่าว
วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปด้วยเหรอเวฟอะ
ไม่ครับติดธุระ
ติดธุระ
ฉุกละหุกไงพี่อยู่ดีๆก็ชวนเลย
เออ <laughs> เออนี่แหละอยู่กับพี่ก็อย่างนี้แหละอยู่ดีๆนึกถ้าใครว่างก็ไปถ้าไม่ว่างก็อาจจะรอบหลังอะไรอย่างเงี้ย
ใจจริงอยากไป จะหนีจะหนีธุระได้แต่ประสบปัญหาเดียวคือเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่าด่าน
อืม เดี๋ยวพี่ตั้งใจ <laughs> เดี๋ยวพี่ไป survey ให้ก่อนพี่หลวดเขาอาจใจดีก็ได้ ครับผมวันนี้ก็ น้องเขาน่าจะไปส่งแค่แค่ครึ่งทางวันนี้เราก็ไปกับพี่โอ S พันนะครับผม นี่กำลังจะออกเดินทาง เฮ้ย นี่ไงจะมา ไปด้วยปะเนี่ย
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปไปเลยไปตอนนี้เลย
ผมไม่ผมไม่มีคนเฝ้าร้านนะดิพี่
<laughs> อันนี้น้องน้องก็ขับอยู่บัวใหญ่ครับอยากจะไปด้วย เอ่อน้อง น้องตี้ อี อาร์ หก เอ็น ครับน้องฟุกนะครับผมนี่วันคันนี้แรงกว่า Ducati บอกเลยผมไปจับมาแล้ว เดี๋ยวหาว่าโมเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังรีวิวให้ดูครับ <laughs> เออเดี๋ยววันหลังไปลองอีกรอบนี่ยังไม่เต็มใช่ไหมเดี๋ยวเต็ม
เดี๋ยววันหลังไปลองอีกรอบครับ ยังไม่เต็ม
เต็มกว่านี้อีก โอ้ผมยอมเลยผมขับไปเจ็ดเก้าหกไปวัดกับวันนั้น แพ้ครับผม อะไรวะเนี่ยทำไมไม่ไปกันมา
อันนี้พี่เตะหมดเลย
<laughs> ทำไมไม่ไปกันเนี่ย
โอ้โหไม่มีคนเฝ้าร้านเลย
<laughs> เฮ้ยปิดไปเลยเหมือนพี่เนี่ยปิดร้านไปเลย
เตรียมตัวไม่ทัน
<laughs>
ปกติพวกผมนัดกันนัดเป็นอาทิตย์เลยอะ
โอ้ยอย่างนั้นไม่ได้ไปเดี๋ยวไม่ว่างนะปุ๊บปั๊บไปเลยใครว่างไป
อันนี้รอยเลย
รอย ไอ้ขันนั่นแหละ ขันบอเวลาใส่แล้วมันโดนตลอด เมื่อกี้ผมก็จะมาถามพี่ไปกี่โมงเพราะว่าผมเตรียมตัวมาแล้วทีนี้ไม่เห็นพี่ก็เลยกลับไป
บ่ายโมงบ่ายโมง เฮ้ย นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันหมดนี่นะครับผมไปเจอกันที่มอหินขาวนะครับ <laughs> อย่ายิ้มดิอย่ายิ้มดิ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็มีน่าจะผมกับพี่โอนะครับสองคนเอสพันไปเพราะว่าคนอื่นน้องๆเขาน่าจะไม่ว่างนะครับน่าจะเป็นทริปหน้าใช่ไหม
ไปแค่ไปส่ง
<laughs> พร้อมอยู่วะเนี่ย พร้อมแล้วเนาะ
ไม่ไปก็บอกอยู่
เอาเหรอมาแปลกเขาด้วยเห็นสติ๊กเต็มขนาดนี้
ไปส่งเขาเฉยๆไปส่งอยู่
เวฟก็ไปไปส่งที่มอหินขาวแล้วก็จะกลับ ไปส่งมอหินขาวแล้วกลับเลยใช่ไหม โอเคครับผมวันนี้ก็ เป้าหมายเราก็คือมอหินขาวนะครับ จังหวัดชัยภูมิ <coughs> น่าจะมีผมกับพี่โอนะครับผมส่วนน้องเวฟ ซี วี อาร์ ก็จะไปแจมด้วยแค่ครึ่งทาง <laughs> ก็จะไอ้นี่แล้ว <coughs> ส่วนใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง อ้ายแบงค์ STORY กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ <laughs> เสียงดังรบกวนเขาแถวว่า <laughs> นี่เรามาดูโฉมหน้า อี อาร์ แรงนะครับผม คันนี้ต้องยกให้จริงๆผมเคยจับกับเจ็ดเก้าหก คันนี้โอ้โหบอกเลยว่าต้นมานะครับผมแซงของผมไปประมาณ คันหนึ่งได้นะความยาวประมาณสองเมตรประมาณนี้ ไม่ไม่นึกเลยว่า อี อาร์ จะขนาดนั้นนะครับผม
I got a ball, roll the wrist, down some froze.
โอ้พี่โอไปแล้วพี่โอเซียนจัด
Hold the wrist up, then the weather switched up. Got my bands up, think I need a branch up. We keep it lit, I can't let these niggas miss us. Talking crazy, then you might get stitched up. I know why they ain't know me, so I
โอ้ พี่โอเซียนจัดนะครับ ไม่ได้ออกแกแกน่าจะไม่เคย ไม่ค่อยได้ออกทริปมั้งมาเฮ้ยทันเปล่าวะ
She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they ain't know me, so I switch plots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop.
Hold up, weed in the whip got rolled up, thirty-two G's in the Ziploc. Hold up, now I'm talking shit. Uh, Sabi walk to the whip, every night get lit.
โอ้
Me and Uno for the hit.
พี่โอหายแล้ว
Driven to deep left field and gone. Bada boom, bada bing, bout cash, bout bling. Go ahead, make it ring, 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 ring. Told the thotty, bring a thing, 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 thing. Whole squad need chains and rings. Loud smoke, some Asian things. Yeah, rip it open and I run in the name. Copping on it even if I don't need it. Bands on me, left the cash is species. Thank God, thank God, thank Keenan. Real friends, you don't know the meaning. Get on the bag, go do the math, split it up until it's even. I spaz on the beat for no reason. Tripping out, walking on water like Jesus. Let them know it's no season.
ส่วนใครที่เข้ามานะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายแบงค์ STORY ด้วย นะครับผม
Pit stop.
เป็นกำลังใจให้ผมทำในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ
Just wanna fuck me 'cause you know I get guap. Hit the jackpot, you a mascot.
โอ้ยต้องไปบอกพี่โอก่อนเติมน้ำมันก่อน
I know why they hating on me, so I switch plots. Run it up the fuel, so fuck a pit stop.
เติมน้ำมัน เติมน้ำมันไหมเนี่ย พี่โอเติมน้ำมันอยู่ใช่ไหม โอเค <laughs> โอ้ยนึกว่าจะไม่เติมน้ำมันตกใจหมด <laughs> เห็นขับเร็วๆ เออ เก้าห้าสองร้อยครับ <coughs> ไม่ไปด้วยจริงๆเหรอ
ไม่ไปเลย
<laughs> เอ๊น่าจะไปนะมาถึงนี่แล้วอ่ะ <laughs> ไม่เจอหรอกเชื่อพี่ดิ ไปเสียแค่ค่าน้ำมันแค่นั้นแหละไปขับเล่นๆ
ไว้คราวหน้าครับพี่เดี๋ยว มีธุระจริงๆพี่
<laughs> ไปขับนะ <laughs>
อยากไปอยู่แต่ว่าติดธุระไม่ติดธุระก็ไม่มีตังค์จ่าย
อืม
ไม่ได้ไป
เธอเธอเอาโทรศัพท์ไปนะ
ถ้าถ้าถ้าพร้อมอะก็ไป
อืม
ยังไม่เคยเอาขึ้นมอหินขาวสักทีเลย
คันนี้อ่ะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนเข้ามาว่าจะลองขับเฉย
ครับ เขายังไม่เคยขึ้นมอหินขาวใช่ไหม เดี๋ยวถามพี่โอก่อนพี่โอรู้ทางหรือเปล่าวะ พี่ก็ไม่รู้ทางนะแต่ก็จะไปตามป้ายอ่ะ
อ๋อ
<laughs> พี่โอพี่โอรู้ทางไหมครับ
ฮะ
พี่โอรู้ทางไหม ตามป้ายแล้วกันนะ <laughs>
ให้บอกนำแล้วกัน
ฮะ
ไปเอาก่อน
ครับ ตรงอย่างเดียวพี่ตามป้ายเลยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปข้างหน้าเลย ครับ <laughs> ไม่รู้ทางแต่เสือกอยากไปนะครับ <laughs> โอ้ ช่วงนี้จะอันตรายหน่อยนะ โอ้โห ตกใจหมด สิบล้อเยอะมากเส้นนี้ รถขนมันรถขนอะไรเงี้ยของเก่าบ้างอะไรเงี้ย โอ้ยพี่หลวดพี่หลวด ปกป้องทุกไทยใส่ใจทุกชีวิตเด้อ ต้องเบาๆหน่อยพี่เขาเนี่ยโอ้ รถขนข้าวจริงๆด้วย <laughs> ช่วงนี้เขาขายข้าวกันนะผมเกี่ยวข้าวขนข้าวอะไรพวกนี้ แรงนะเนี่ย S พันเนี่ย
ตกใจอะพี่
<laughs> ไม่ได้ขับนานนะครับพี่ <laughs> อุ้ยควันออก เอา โอ้ โอ้ ว้าว จะตามทันหรือเปล่าเนี่ย ธรรมชาติเริ่มมาครับผมชัยภูมิ น่าจะเข้าเขตชัยภูมิแล้วมั้งตรงนี้นะครับ สุดยอด ตอนนี้ก็มาโผล่ในตัวเมืองชัยภูมินะครับ ตรงน้ำตก เราจะไปน้ำตกตาดโตนหรือเปล่า แม่นว่าเธอไปทางน้ำตกตาดโตนนั่นวะ น้ำตกตาดโตนเลี้ยวขวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่โอ พี่โอคนเลยเหรอ โอ้โยโย พี่โอเลยแล้ว
ผมมาบ่า
บ่าย กี่โมงแล้วเธอ <laughs>
รอเร็วคือเด้
ฮะ
แต่ว่าหอดเร็ว
เออ
ถนนนี่แบบ คลื่นเยอะมาก
เออ มันเหมือนจะดีแล้วแต่มันมีคลื่นนะพี่นะ ไม่เมื่อยเหรอพี่เมื่อยไหม
ไม่เมื่อย
ไม่ใช่ไหม
ชินแล้วไง
เราชินแล้ว <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะไปตรงไปเรื่อยๆตามป้ายอ่ะ มอหินขาวใช่ไหม
ชื่อมืดเลย
มันจะมีทางไม่รู้เลยใช่ไหม มันจะมีทางแยกไปใช่ไหม
ตั้งเขาไปในอุทยานน้ำตกตาดโตนก่อน
ต้องผ่านอุทยานเหรอเนี่ย
แต่ถ้าไปทางบุรีรัมย์เนี่ย
อ๋อ รู้เลยใช่ไหม อืม
ทางนู้นถนนสุดยอด
แล้วครับโอ้ต้องไปวันหลัง <laughs> ไปไหนนะเธอ
มันต้องเข้าไปในน้ำตกตาดโตนเด้แต่ว่ามันสิมีทาง
แยกไป
ไปก่อนน้ำตกตาดโตน
อ๋อ
เขาถึงบอกว่ามันมีด่านหินของมันด่านเด้
เออ จะเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย มันเป็นอุทยานว่างั้นพี่ น่าจะได้อยู่นะ
ไปเยอะอยู่ไหม
เห็นเขาเข้าไปอยู่เห็นคนไปถ่ายรูปเยอะอยู่ <laughs> ออกทางเข้าเข้าทางออก <laughs> เส้นนี้ก็จะไปอุทยานแห่งชาติตาดโตนนะครับชัยภูมิ จำได้เมื่อตอนสมัยเด็กๆผมมาประจำครับ เพราะว่าโคราชห่างจาก ชัยภูมิประมาณห้าสิบโลเอง มาตาดโตน โอ้โห เป็นภูเขาที่ นี่แหละจำได้อยู่ตอนตอนเด็กๆมาจะเห็นภูเขาอย่างนี้แหละทางไปตาดโตน บรรยากาศนี่แบบใช้ได้เลยนะ
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized
ผาหัวนาค
by the
มอหินตั้งอะไร อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละอยู่ใกล้ๆกันนะครับ จุดนี้อ๋อนี่ไงที่เขาถ่ายรูปน่าจะนี่ไง หินตั้งหินอะไรสักอย่างหนึ่ง
Hold tight, dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move.
โอ้โห
You, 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 you can make me move. Can make me move. You, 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 you can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, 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 you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move.
โอ้ ที่นี่ใช่ไหม ที่นี่คือมอหินขาวใช่ไหม <laughs> เที่ยวภูแคภูแลนแคน มันคือหมองนี่เดีย มันคือที่นี่ใช่ไหม <laughs> ที่นี่ใช่ไหมพี่ ที่มันคือที่นี่ใช่ไหม
ไม่รู้ดิพี่ไม่เคยไปไปอีก
ฮะ
ไปอีกเหรอ
ไปอีกวะ
ยังไม่ถึงใช่ไหม
ต้องไปถามพี่เขา จอดตรงนี้ก่อนก็ได้พี่จอดก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปถาม ไปถามกัน <laughs> พี่สวัสดีครับ ตรงนี้คือมอหินขาวใช่ไหมครับ
อะไรคะ
ตรงนี้คือมอหินขาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อทางทางตรงไปเป็น
ขาหัวหน้าค่ะ
ผาหัวนาค
ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ถ้าจะถ้าจะชมหินห้าก้อนก็ลงไปข้างล่างเลยค่ะ จ้า
อ๋อลงไปข้างล่างทาง
ห้าแท่งจะเลี้ยว เดินไปใกล้ๆเนี่ยเลี้ยวแล้วก็ ข้างบนโน้นก็จะมีหินโขงช้างหินโปยต้นไทรหินเจดีย์
อ๋อไปทางนู้นผาหัวนาค
เย็นน้ำแข็งไม่มาส่ง
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ถ้าทางนี้คือไป
น้ำแข็งไม่มาส่งเนี่ย
อะไรนะพี่ ผม ครับโอเคขอบคุณมากครับ
จะ ถ้าถ้าจะถ้าจะขึ้นผาผาหัวหน้าก็คือเสียค่ามอเตอร์ไซค์เสียค่าคน ถ้าจะนอนก็เสียค่าเต็นท์ค่านอนอีกค่าค่า
อ๋อ อ๋อ
ที่เขาสิบบาทค่ะ
ครับผม
จ้า
ขอบคุณมากครับครับ
จ้าถ้าถ้าถ้าไม่นอนก็ลงมานอนข้างล่างก็ไม่ต้องเสียอะไร
อ๋อ
จ้า
ครับเขาบอกว่าผาหัวนาคไปทางนู้นนะพี่
มันจะมีกางเต็นท์นอนด้วยถ้าสำหรับใครจะมาแคมปิ้ง
อืม
ตอนแรกที่ถามแฟนแฟนบอกว่าไปนอนไหมล่ะ
เออ
แต่แฟนไม่ขึ้นมอไซค์มา
อ๋อ
ถ้าไปรถยนต์มา
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เรามา survey ก่อนผมว่าวันหลังน่าจะได้นี่นะ
ค่อย ขึ้นมารถด้วยกัน
เออ
ขึ้นมากับรถพี่ก็ได้
ครับ
โอ้แต่โค้งเมื่อกี้ เยอะดี
เนอะกำลังมันนะประมาณนี้ไม่โค้งไม่โหดมากประมาณนี้กำลังดีผมว่าผมชอบเลยแหละประมาณนี้
ของสนุก
อืม แล้วเราจะไปยังไงต่อผาหัวนาคต่อไหมพี่ คิดว่าไง
ถ้าผาหัวนาคเขาจะมีร้านไม่รู้ไม่รู้ว่าต้าจะมีร้านเพราะมันเสียเงินเข้า
ฮะ แต่เขาบอกว่ามีค่าเข้านะ
อืมมีค่าเข้า
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
น่าจะประมาณยี่สิบห้าสิบถ้ารถ
ข้างหน้าเนี่ยนะ
เออ
น่าจะเท่ากับไทย
ไกลไหม
ไม่รู้ครับ <laughs> ลองดู จี พี เอส ดูไหม
เราต้องไปให้เจอ
ฮะ
น่าจะที่เขาถ่ายวิวหรือเปล่าที่เขายืนอยู่
อืมที่เขาถ่ายวิวอะไรพวกนั้นนะ
วิวลงไปเห็นวิวข้างล่าง
เออลองไปสิ
ไปไหม
แล้วเขาเก็บตังค์ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่น่าจะคนว่าไม่กี่ตังค์หรอกมั้งผมว่า
ไม่เป็นไรหรอกไปดูก่อนเรา
เนาะ
ใกล้ถึงแล้วอ่ะเราต้องไปให้สุด
เออ มาแล้วอ่ะเออไป พักก่อนไหมหรือว่าไปต่อพี่
อยู่นู่นก็ทางขึ้นอยู่นู่นไม่เห็นอยู่นี่ไม่เห็น
อ๋อที่นู่นก็มีใช่ไหม
อืม ไปต่อดีกว่าเรา เหมือนอย่างที่บอกนะครับผม เราก็เดินทางไปผาหัวนาคต่อนะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นมอหินขาว ถ้าทางแยกไปผาหัวนาค โอ้ เปิดถึง สิบแปดนาฬิกานะครับผม จำกัดความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เฮ้ย เพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ ผมว่ามันใช้ได้เลยนะ ว้าว เฮ้ย สุดยอดอ่ะ โคตรสุดอ่ะ โคตรสุดอ่ะ ว้าว โอ้ เฮ้ย บรรยากาศดีมากอ่ะ โอ้ เฮ้ย สวยจริง ใช้ได้ครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า อารมณ์อารมณ์แทบ แทบไม่ต่างจากเขาค้อนะ คล้ายๆกันน่ะ คล้ายๆเขาค้อเลยนะ โอ้ มีลานกางเต็นท์ด้วย โอ้โห วิวแบบ ใช้ได้อ่ะ โอ้เชิต มองเบิงตะเวน <laughs> ดาวมีไว้เบิง
กลาง
ถ่ายรูปก่อนนะพี่ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน โอ้ ทางมันชันนี่หว่า
มองเบิ่งตะเวนดาวไม่เลยเลย ดาวไม่ชอบดูเลย ค่ะ
เขาได้วะเนี่ย
แล้ว
โอ้โห ใช้ได้นะพี่โอนะ สุดยอดอยู่อะ <laughs> ว้าว ใช้ได้เลยมองเบิ้งตะเวน ได้พี่ ได้ไหม เสียวไหม ถ้างั้นพี่พี่โอก็เฉียงเฉียงนิดนึงก็ได้นะพี่
ปล่อยตูดลง
เออ เอาเอาแบบที่มันชัวร์ๆแล้วก็ใส่เกียร์ไว้ดีกว่าผมว่านะ มาถึงนะครับเพื่อนๆนี่พี่โอ S พันบัวใหญ่นะครับผมมากับ ducati นะครับผม S พัน ducati เรามาถึงม่องเบิ่งตะเวนนะครับผมม่องเบิ่งตะเวน เย็ดแค่ดาวมีไว้เบิงครับผม ดาวมีไว้เบิงอีดีครับ เอาว่าได้ครับผมดาวเนอะต้องมีไว้เบิงครับผม อุทยานแห่งชาติ มองเบิงตะเวนอุทยานแห่งชาติ ภูแลคาเหรอเขาเรียกว่าภูแลคาใช่ไหมอุ้ย มันจะแบบใช้ได้มากครับ เพื่อนๆดูดิ เฮ้ยผมผมว่ามัน มันไม่ต่างจาก ไอ้นี่เลยนะ สวยมากครับ เหมือนอารมณ์แบบว่า อะไรนะ ไอ้เขาค้อภูทับเบิกอะไรพวกนั้นน่ะ จริงๆนะ นี่นี่เดี๋ยวผมพา ขึ้นไป ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย แต่เห็นเขาบอกว่าสวยสวยก็ใช้ได้นะ ผมบอกเลยว่าวิวนี่มัน สวยครับผม ผมเคยไปเขาค้อนะ อารมณ์มันก็คล้ายๆกันครับ เพื่อนๆ ท่านผู้ชมดู มองไปข้างล่างในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อย สวยสักเท่าไหร่ แต่ของจริงมันมันแบบสุดยอดอ่ะ นี่ก็มาชาวแก๊งพี่โอเอสพันนะครับ <laughs> เราก็ จองที่ไว้แล้วตรงนี้ มาถึง ดูวิวแบบสามร้อยหกสิบเลยดีกว่า อ๋อ ไว้ รถมอเตอร์ไซค์จอดด้านล่าง <laughs> เรานี่ไม่รู้เรื่องซะจริงๆ
บอลเข้ากับบอก
จอดด้านล่าง จอดตรงไหนพี่
ทำไมมองไม่เห็นวะ
มุมนี้ได้ไหม พี่โอ พี่โอมุมนั้นไหมพี่
ฮะ
มุมนั้นไหม
ถ่ายรูปเหรอ
เออ ไปจอดมุมนั้นไหม ผมว่าสวยนะแบบ ให้มันเห็นฉากหลังเป็นภูเขาอะ
อ๋อ
น่าจะได้แหละผมว่า หรือว่ายังไง กำลังสวยพระอาทิตย์วันนี้ไม่ร้อน ถือว่า ใช้ได้
โอ้ สวยนะ
บอกได้ว่าเป็น จะบอกว่าเป็น เอ่อ อะไรนะ ภูทับเบิกก็ยังได้นะเนี่ย <laughs> คล้ายๆดูทางขึ้น
ระวังตกนะคะ
ว้าว
ตกไหมลงไปเนี่ย เจ็บนะ
โอ้
โอ้ย
มันคลาสสิกมากเหมือนบ้านยุค ดึกดำบรรพ์
อุ้ยสวยมาก
ว้าว นี่ครับผม สุดยอด ถ่ายรูปไหม
ใช่
มา